ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนล้นหลามเลยนะคะสำหรับงานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุด Life is Action ปฏิบัติการคืนชีวิตชีวากับ Suzuki Raider อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ของรถจักรยานยนต์ Suzuki เมื่อบ่ายวานนี้ ก็เพราะได้คู่พรีเซนเตอร์ซูเปอร์สตาร์ของเอเชีย อย่างนักร้องหนุ่มจากไต้หวัน Wang Leehom และนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ทาทายัง ที่มีข่าวว่ากำลังแอบปิ๊งกันอยู่ ทาทาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ด้วยนะคะ ซึ่งหนุ่ม Wang Leehom ยังเผยฉากสุดปลื้มเมื่อได้สวมวิญญาณฮีโร่เข้าช่วยสาวทาทา แต่ทาทานี่สิกลับตื่นเต้นกับฉากที่ต้องมองหน้าหล่อใสใกล้ๆค่ะ
ตื่นเต้นดีค่ะ มีคนหน้าตาอย่างนี้มาอยู่ใกล้ๆอะเนาะพี่คิดเอาเองอะพี่เองรู้สึกยังไง
Definitely when she was chained up.
โอ้โหชอบตอนที่มัด
She was like, yeah.
จับมัด
ส่วนที่มีข่าวว่าทั้งคู่แอบปิ๊งกันนั้นนาย Wang Leehom ยังไม่ขอพูดอะไรนะคะ
I haven't seen any of the news yet.
เขาเพิ่งไปบ่นนะคะว่าเขาอยากดู
ผิดกับสาวทาทาที่เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าหล่อตี๋แบบเนี้ยสเปคเลยนะคะ